สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ พี เอฟ Level ไฟว์ Channel กับเกม Blue Protocol Star Resonance กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมหลักๆก็อยากจะมาจะพาเพื่อนๆไปหาตัวของแฟชั่นอาวุธของตัวละครกันนะครับผมซึ่งในดันรอบนี้เนี่ยเราจะพามาลงตัวของ Dark Mist Fortress นะฮะวิธีการลง dungeon นี้นะครับผมเราจะต้องเดินยังไงเพื่อที่จะให้จบเร็วที่สุดเพราะว่ามันเป็นเหมือน dungeon หนึ่งที่มีระยะทางค่อนข้างที่จะไกลอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมสำหรับ dungeon นี้เนาะถ้าพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Blue Protocol Star Resonance กันด้วยนะครับ
UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้ แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด level ไฟว์ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ๊น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ไอ ดี โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ไอ ดี ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ หลักๆเลยนะครับผมสำหรับตัวของ Dungeon Dark Mist Fortress นะครับผมสำหรับ Dungeon นี้เนี่ยเขาจะมีตัวของอาวุธประจำตัวของแต่ละอาชีพที่จะมีการ drop มานะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะซึ่งถ้าหากว่าเราเล่นอาชีพไหนเขาก็จะ drop อาวุธของอาชีพนั้นๆมานะครับผมก็จะมีทุกอาชีพเลยนะฮะโดยรูปลักษณ์ของอาชีพแต่ละอาชีพนั้นนะครับผมจะเป็นยังไงบ้างตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องเข้าไปดูเพิ่มเติมนะครับผมในตัวของตู้นะครับผมว่าอ่ะตู้แฟชั่นนะฮะว่าเป็นยังไงเนาะสามารถเข้ามาได้ที่ตู้เสื้อผ้านะครับผมแล้วก็เลือกไปที่ส่วนของอาวุธแล้วก็ดูเลยนะครับผมว่าอาวุธของเราเป็นยังไงนะครับถ้าหากว่าเป็นนักเวทก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแฟชั่นที่เราเนี่ยสามารถหากันได้ แต่ก็ไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าอัตราการ drop ของไอเทมเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆ พอสมควรเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวของไอเทมชิ้นนี้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้เองนะครับผมมันก็ยังมีในส่วนของภารกิจซีซั่นด้วยเช่นกันเนาะถ้าหากว่าเราผ่านในเรื่องของ quest เส้นทางการเติบโตนะฮะถ้าจำไม่ผิดเนาะมันน่าจะอยู่ในสองอันนี้แหละนะครับอ่ะอันนี้เลยเนาะ ถ้าหากว่าเราได้อาวุธมาแล้วตรงนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เป็นถ้วยสีทองนะครับแต่เราได้ถ้วยสีเงินทั้งหมดสามอันด้วยกันนะครับผมเพราะว่าไอ้ถ้วยทองเนี่ยเราต้องหาไอเทมชิ้นอื่นที่เป็นแฟชั่นเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเหมือนกันกว่าจะได้เนาะอ่ะหลักๆก็จะได้สองส่วนนี้นะครับทีนี้นะครับผมในเรื่องของการลง dungeon Dark Mist Fortress เนี่ยจะลงยังไงนะครับผมอ่ะหลักๆเลยนะฮะที่ผมแนะนำให้ลงก็คือหนึ่งลงแค่คนเดียวก็พอแล้วนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอย่างอื่นมากมายนะครับผมเลือกในระดับตัวของทั่วไปนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการฟาร์ม monster เลือกตัวของด่านเดี่ยวแล้วก็ด่านคู่นะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่ dungeon ได้เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้อัดคลิปนอกแล้วนะครับผมว่าตอนลงเนี่ยลงเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวก็จะเอาคลิปมาให้ดูแล้วกันนะครับผมโดยหลักๆนะฮะในแต่ละรอบจะใช้เวลาแค่ประมาณสองนาทีกว่าๆนะครับผมเพราะว่ามีติดคัดทรง cutscene แล้วก็วิ่ง dungeon อยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นระยะเวลารวมตอนวิ่งจริงนะครับผมประมาณสองนาทีครึ่งนะครับเกือบเกือบสามนาทีถ้าหากว่าเราเข้าแล้วติด cutscene ด้วยอะไรด้วยเนาะอ่ะตรงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยละกันนะครับ อ่ะตอนที่เรากดเข้า dungeon เดี่ยวคู่เนี่ยเขาก็จะให้ตัวของบอทกับเราด้วยนะฮะมาทั้งหมดห้าตัวเพื่อที่จะให้เราเนี่ยลง dungeon ได้สบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ก็รอหน้าโหลดกันไปนิดนึงละกันนะครับผม หลังจากเข้ามาใน dungeon แล้วนะครับรอให้ตัวของ เอ็น พี ซี พูดเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็คุยกับเสานะครับแล้วก็ที่เหลือก็เริ่ม dungeon ได้เลยนะครับสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละจุดนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากเลยเนาะก็แค่เดินไปเคลียร์มอนประมาณสามกองนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วมากๆนะครับในส่วนของกองแรกตรงนี้เนี่ยเดินเข้าไปตรงกลางเลยนะฮะแล้วก็เล็งตัวตีดาบนะฮะอ่ะตีตัวดาบตัวนี้นะครับผมส่วนตัวที่มันวิ่งตามเพื่อนไปด้านหลังก็ช่างมันเดี๋ยวมันก็วิ่งกลับมาเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวของบอทเนี่ยจะใช้ตัวของ Tempest Ox ในการรวบนะครับแต่ตัวนี้มันดื้อหน่อยนะครับผมมันไม่ยอมตามมาเนาะกว่าจะตามมาก็เสียเวลานิดนึงนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมก็เดินทางไปต่อตรงด้านซ้ายนะครับตรงนี้เนี่ยให้เดินขึ้นแท่นไปเฉยๆกดกระโดดหนึ่งครั้งเมื่อถึงแสงและกดกระโดดอีกครั้งเมื่อถึงระหว่างทางนะครับผมภายในห้องที่สองนะครับตีแค่ตัวใหญ่ตัวเดียวก็พอแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าใครมี skill รวบหมู่นะครับผมปกติมอนมันก็รวบอยู่แล้วแหละลูกน้องมันก็จะตายก่อนนะครับเพราะว่าในตัวของลูกน้องเนี่ยจะไม่ได้คะแนนอยู่แล้วตามปกตินะครับจะได้คะแนนตัวใหญ่เนาะตรงนี้ก็เดินลงไปเฉยๆนะครับพอเตือนเริ่มลอยก็กด คิว นะครับผมแล้วก็บินพุ่งลงไปเนาะจะได้เร็วนะครับ แล้วก็มาถึงห้องสุดท้ายนะครับผมตรงนี้ก็ตีแค่สามตัวก็เป็นอันจบแล้วนะครับไม่ถึงสามตัวด้วยซ้ำนะฮะบางทีก็ตีแค่สองตัวนะครับผมก็จบละเนาะที่เหลือก็เดินไปทางนี้เลยนะครับผม เดินต่อไปนะครับเลี้ยวซ้ายนะฮะตรงนี้เดินลงเฉยๆให้ลงร่องนะครับผมแล้วก็หันหลังกลับ อ่านะฮะ ตรงนี้ก็เดินทางไปต่อนะครับผมแล้วก็มันจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่เราเนี่ยจะต้องทำการลงไปในช่องที่เป็นแสงเนาะซึ่งตรงนี้ผมก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนนะครับผมอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนที่ผมจะกระโดดตรงนี้เนาะถอยหลังมานิดนึงนะฮะพอมาถึงบริเวณตรงขอบตรงนี้นะครับผมให้กดกระโดดหนึ่ง step นะฮะมันจะลงร่องตรงนี้พอดีเนาะแล้วก็ไหลตัวลงไปเลยหันหลังกลับนะฮะตรงนี้แนะนำว่าอย่าบินนะครับอย่าบินแล้วก็พุ่งลงนะครับผมเพื่อที่จะเข้าห้องบอสเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะติดตัวเหลืองและทำให้เรากระโดดไม่ได้เนาะให้เราทำการเดินลงมาปกติ แล้วก็กระโดดครั้งหนึ่งกระโดดสองชั้นนะฮะไปที่เกาะสองแล้วก็กระโดดสองชั้นเข้าถึงห้าห้องบอส แค่นี้ก็เป็นอันจบแล้วนะครับผม พอถึงหน้าห้องบอสก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะครับว่าจะ burst บอสได้เร็วมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าหากว่า burst บอสตายไปเลยตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ต้องเข้า cutscene แล้วนะครับผมอ่ะในส่วนของตรงนี้เนาะแต่ถ้าหากว่าใคร burst ไม่ตายตั้งแต่ชุดแรกเนี่ยก็อาจจะมีเข้า cutscene อยู่บ้างอะไรบ้างเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับผมซึ่งเวลารวมที่เราลงไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสองนาทีครึ่งโดยประมาณนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะจบเร็วอยู่พอสมควรเหมือนกันสำหรับ dungeon นี้แต่ตอนจบอาจจะมีแบบว่ายืนคุยนานนิดนึงนะฮะกว่าจะเข้า cutscene อะไรอีกนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันนะครับผมสำหรับ dungeon นี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ แน่นอนว่าในเรื่องการหาแฟชั่นในแต่ละ dungeon นะฮะผมก็ต้องใช้จำนวนรอบในการลงค่อนข้างที่จะนานพอสมควรแล้วก็เยอะพอสมควรเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะ drop เร็วหรือ drop ช้าก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็แค่มาแนะนำวิธีที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยจบเร็วที่สุดเท่าที่จะจบเร็วได้นะครับผมยังไงก็ลองพาไปใช้งานกันดูแล้วกันนะครับผมเล่นไปดูหนังไปฟังเพลงไปเดี๋ยวก็คงจะ drop มาเองนะครับส่วนตัวผมก็อาจจะยังไม่ค่อยได้ฟาร์มสักเท่าไหร่นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะโชคดีแล้วก็ได้ตัวของแฟชั่นกันมานะครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้เนาะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Blue Protocol Star Resonance กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแบบเพื่อนๆทุกคน